วันนี้ไข่เจียวครับไข่เจียวออร์แกนิกนะไข่เจียวบ้านๆไข่บ้านนะไข่บ้าน ไข่บ้าน Chef Got เยอะมากนะครับเพื่อนๆเป็นก้อนคลอแคแลดีๆไม่ค่อยเป็นน้ำเนาะไข่ไก่บ้านแล้วก็ เราไปต้มนะครับต้มอร่อยมากถ้าอยากต้มให้อร่อยก็ต้องใส่ซึ้งนะครับใส่หม้อนึ่งเนาะใส่หม้อนึ่งนะฮะ ใส่หม้อธรรมดาไม่อร่อยครับต้องใส่หม้อนึ่งถึงจะอร่อยไข่บ้าน ไม่มีอะไรมากครับ เจียวไข่เจียว ก็มีน้ำปลา นะ ชูรสไม่ต้องเยอะนะครับนิดหน่อย ไข่เจียวเป็นก้อนดีมากนะครับ ไข่เหลืองอร่ามเลย แล้วก็ตั้งกระทะนะ กระทะเติมน้ำมันนะเปิดไฟให้ร้อนๆ พอเราไข่ลงไปจะได้ฟูฟ่องเลยนะ ไข่เจียวง่ายๆครับ ตั้งกระทะเติมน้ำมัน น้ำมันกระทะ ได้ที่แล้วก็พอใส่ไข่ เห็นไหมเพื่อนๆ น่าทานมากนะ
เอาไปเผื่อเพื่อนด้วยนะ ใช่ไหม
โอ้ที่เอาอะไรเถอะเอาใส่นั่นก็พอ แล้วก็กำมากลับด้านนะครับ ปุ๊บ โอ้โหไข่เจียวฟูฟ่องเลย เหลืองอามลามดีมากนะ หากินยากนะครับไข่ไก่บ้าน ไข่ไก่ตีด้วยนะ ตีหม้อ ไข่เจียวฟูฟ่องเลย
เยอะจัง
โอ้เยอะไป เสร็จแล้วครับเพื่อนๆขอจานหน่อย จานใหญ่ๆเลย นี่ต้องใส่จานบิ๊กๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆต้องสูบออกมาก่อน นะ ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ มาทอดไข่ ทอดไข่ออร์แกนิกให้ดู โอ้ นี่ ไข่ฟูฟ่องเลย ตักเสิร์ฟครับ เสร็จแล้วครับมาทานด้วยกันครับเพื่อนๆไข่เจียวกรอบๆ